สวัสดีครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบครับผมไม้เท้าแจ้งเตือนคนตาบอดอัตโนมัตินะฮะควบคุมด้วย Arduino Uno ครับโดยใช้เซ็นเซอร์ Ultrasonic Sensor นะครับสำหรับเวอร์ชันนี้ก็จะเพิ่มส่วนของตัวสวิตช์เปิดปิด เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้นครับรวมถึงนะฮะการรวมแบตเตอรี่ครับหรือว่าแบ่งจ่ายไฟนะฮะแหล่งจ่ายไฟที่อยู่ภายในกล่องพลาสติก เอ บี เอส อย่างดีครับเหมาะนะไว้สำหรับในการใช้งานจริงนะครับเพื่อป้องกันฝุ่นความชื้นหรือแม้กระทั่งแรงกระแทกในขณะที่ผู้ใช้งานนั้นนะฮะทำการใช้งานครับตัวไม้เท้าสามารถที่จะปรับระยะสูงต่ำได้ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ใช้งานนั่นเองครับซึ่งภายในนี้นะครับก็จะมีส่วนของตัว Arduino Uno เป็นตัวควบคุมหลักครับ Interface กับตัวเซนเซอร์ Ultrasonic ที่ทำให้การตรวจจับระยะครับโดยแบ่งระยะออกเป็นตั้งแต่ ห้า เซน สิบ เซน ยี่สิบ เซน ยี่สิบห้า เซนครับถ้าเกิดว่าเกินกว่า ห้าสิบ เซนขึ้นไปก็จะไม่เกิดการแจ้งเตือนครับแต่ว่าถ้าเกิดต่ำกว่า ห้าสิบ เซนลงมานะครับยิ่งมีระยะที่ใกล้สิ่งกีดขวางมากขึ้นเท่าไหร่นะฮะก็จะทำให้ความถี่เสียงซึ่งกำเนิดโดยตัว buzzer นะฮะซึ่งเป็นลำโพงขนาดเล็กที่อยู่ภายในตัวกล่องควบคุมของเรานั้นส่งเสียงออกมาครับซึ่งตัว buzzer ตัวนี้ก็จะมีความถี่เสียงที่แตกต่างกันนะถ้าเกิดยิ่งใกล้เข้ามาเท่าไหร่ความถี่เสียงยิ่งมากขึ้นนะฮะทำให้ผู้ใช้งานนั้นที่เป็นผู้พิการทางสายตารับรู้ได้ว่าตอนนี้สิ่งกีดขวางได้ใกล้เข้ามาแล้วให้หลบหลีกนะครับทันทีนั่นเองครับแต่ถ้าเกิดระยะที่มากขึ้นก็จะทำให้ความถี่เสียงนั้นต่ำลงทำให้สามารถรับรู้ระยะนะครับของสิ่งกีดขวางได้เป็นอย่างดีโดยใช้สัญญาณเสียงนั่นเองครับอันนี้ก็จะเป็นรูปเต็มนะในส่วนของตัว ไม้เท้าของเรานั่นเองครับซึ่งตัวไม้เท้าก็จะเป็นนะอลูมิเนียมอย่างดีครับน้ำหนักเบามีความทนทานสูงในการใช้งานครับสำหรับการใช้งานครับก็ไม่ยุ่งยากครับเพียงแค่เปิดสวิตช์นะครับการทำงานตัวเครื่องซึ่งอยู่ด้านหน้าครับเป็นสวิตช์สีดำตัวนี้นะครับ เปิดขึ้นมาแล้วรอเครื่องสักพักหนึ่งครับเครื่องก็จะทำงานนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราลองเดินไปนะครับในระยะที่มีนะครับความใกล้เห็นไหมครับก็จะมีความถี่เสียงเกิดขึ้นครับอันนี้คือเป็นระยะใกล้แล้วนะครับถ้าเกิดใกล้เข้าไปอีก นะฮะก็จะมีเสียงแจ้งเตือนที่มีความถี่มากขึ้นแต่ว่าถ้าเกิด ระยะที่มากกว่าเดิมนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะมีความถี่เสียงที่น้อยลงนั่นเองครับ ประมาณนี้นะครับ เอาใกล้เข้าไปอีกนิดนึงครับ นะครับอันนี้คือระยะอยู่ที่ประมาณ ครึ่งเมตรนะครับห้าสิบเซน นะครับถ้าเกิดใกล้ขึ้นมาเท่าไหร่เห็นไหมครับความถี่เสียงมันจะเพิ่มขึ้น และถ้าเกิดใกล้จนถึงจุดอันตรายนะครับความถี่เสียงมันก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ นะครับประมาณนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นไม้เท้าแจ้งเตือนคนตาบอดนะครับโดยใช้สัญญาณเสียงในการแจ้งเตือนนะเนื่องจากว่าคนตาบอดอาจจะนะครับไม่มีนะครับสายตาที่มาดูระยะได้ฉะนั้นครับเราจึงใช้สัญญาณเสียงนะครับเป็นการแจ้งเตือนก็จะง่ายที่สุดและอย่างสัญญาณเสียงนะครับเป็นสัญญาณเสียงบีบครับก็จะมี นะความดังที่เหมาะสมครับไว้สำหรับให้ผู้ใช้งานรับรู้ได้ว่าตอนนี้มีระยะที่เกิดอันตรายแล้วหรือยังนะฮะถ้าเกิดอันตรายแล้วก็จะนะครับถอยห่างออกมานั่นเองครับ ซึ่งอัลตราโซนิกตัวนี้นะครับก็จะมีหลักการคือจะปล่อยนะครับคลื่นเสียงอัลตราโซนิกที่ความถี่สูงมากครับประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เค นะครับหรือว่ากิโลเฮิรตซ์นั่นเองครับซึ่งความถี่ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเฮิรตซ์นี้นะฮะหูของมนุษย์ไม่สามารถได้ยินได้ฉะนั้น จึงไม่ได้ยินนะครับสัญญาณเสียงที่ออกมาจากตัวอัลตราโซนิกเมื่อไปกระทบกับวัตถุนะครับก็จะทำให้เราสามารถรับรู้ระยะได้ โดยการหานะครับระยะเวลาของคลื่นเสียงที่สะท้อนกลับมากับนะครับตัวส่งไปยัง วัตถุที่อยู่ด้านหน้าและสะท้อนกลับมาทำให้สามารถคำนวณเป็นระยะทางได้นั่นเอง และทำการส่งเสียงแจ้งเตือนตามระยะใกล้ไกลนั่นเองครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้หลายอย่าง เช่น เพิ่มระบบสั่น แจ้งเตือนผ่าน Line Notification นะครับ หรือตรวจจับการล้มก็ได้เช่นกันขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานว่าต้องการแบบไหนก็สามารถจะทำให้ได้นี่ครับ ผมขอจบการนำเสนอนะครับ ไม้เท้าแจ้งเตือนคนตาบอดโดยใช้สัญญาณเสียงบีบโดยใช้ buzzer ควบคุมด้วย Arduino Uno ร่วมกับเซนเซอร์อัลตราโซนิกนะครับ แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ